ท้า ทำไมท้าอะไร
แม่ถ่ายวิดีโอนะ
ท้าอะไรท้า มา
ฮัลโหลอย่าให้ทรายขึ้นหัวกันนะลูก
ระวังไป
วันนี้วันสิบสี่วาเลนไทน์สิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มาฉลองวันวาเลนไทน์กับ ลูกๆแล้วก็พ่อ ฮัลโหลไม่นอนอย่างนั้นลูก ไม่เอาหรือทรายมันเข้ากระเป๋า
ชนะ
ฮัลโหลช่วยดูแลชุดด้วย
เหนื่อย